สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังเริ่มต้นไลฟ์สดเนี่ยใช้งบเท่าไหร่ดีนะครับดูคลิปนี้นะครับคุณได้คำตอบแน่นอนนะครับ แน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังเริ่มต้นจะทำการไลฟ์สดนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มักจะเริ่มที่สมาร์ทโฟนนะครับหรือกล้องเว็บแคมนะครับโดยที่เราเนี่ยลงทุนแบบเริ่มต้นไปก่อนนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าหลังจากที่เราไลฟ์กับสมาร์ทโฟนไปแล้วใช้กล้องเว็บแคมไปแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะอยากได้ภาพที่ชัดขึ้นกว่านี้นะครับซึ่งแน่นอนครับก็จะเพิ่มงบประมาณขึ้นมานะฮะอยากจะไลฟ์เนี่ยด้วยกล้องนะครับเพราะว่าการไลฟ์ด้วยกล้องเนี่ยจะทำให้ภาพคมชัดนะครับภาพสวยขึ้นนะครับหรือคุณอยากได้ภาพที่หน้าชัดหลังละลายนะครับหน้าชัดหลังเบลอสวยๆเนี่ยเกิดจากกล้องนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่คิดว่ากำลังอยากจะเริ่มต้นไลฟ์เนี่ยด้วยกล้องนะฮะและใช้อุปกรณ์แบบดีไปเลยเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นด้วยการใช้งบเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปนี้ให้ฟังนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะฮะโดยรวมของผมนะฮะต้องบอกว่าใช้อุปกรณ์แบบดีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องไฟไมโครโฟนขาตั้งกล้องนะฮะคอมพิวเตอร์นะครับอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยใช้งานระยะยาวได้สบายๆครับอย่างน้อยคุณใช้ห้าปี ก็สามารถสร้างเงินให้ได้เป็นสิบล้านร้อยล้านแล้วนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะฮะที่ผมจะพูดถึงนะฮะนั่นก็คือกล้องนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะฮะในการไลฟ์เนี่ยถ้าเราอยากได้ภาพสวยนะฮะมันจะไม่ได้จากมือถือ ไม่ได้จากกล้องเว็บแคมแน่นอนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ทั้งสองชิ้นเนี่ยมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอยากได้ภาพสวยคุณต้องใช้กล้องถ่ายรูปนี่แหละ แล้วใช้กล้องรุ่นไหนถึงจะไลฟ์ได้นะฮะซึ่งจริงๆผมได้ทำคลิปไว้นะฮะว่ากล้องเนี่ยที่ใช้ไลฟ์สดที่คนนิยมเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับห้ารุ่นนะฮะหรือกล้องไลฟ์สดนะฮะโดยที่ใช้งบไม่เกิน สามหมื่น บาทเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนบ้างผมก็ลงไว้ในคลิปไว้ให้นะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับและที่สำคัญนะฮะกล้องสำหรับเริ่มต้นไลฟ์จริงๆเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่น นิดๆครับ สองหมื่น นิดๆเนี่ยก็สามารถเอามาไลฟ์ได้แล้วนะฮะนั่นก็คือกล้องของ Sony แซด วี หนึ่ง นะฮะก็จะเป็นกล้องที่ได้รับความนิยมพอสมควรนะฮะสำหรับคนที่เริ่มต้นไลฟ์นะฮะกล้องของ Sony เนี่ยก็จะเป็นกล้องที่สำหรับเริ่มต้นนะฮะไล่ตั้งแต่ สองหมื่น นะสำหรับไลฟ์ได้ไปจนถึงหลัก เจ็ดหมื่น ถึงหลักแสนนะเพราะว่าบางคนอยากได้ภาพที่ ชัดๆหน้าชัดหลังเบลอนะฮะเปลี่ยนเลนส์ได้ภาพคมๆเนี่ยราคากล้องก็จะสูงไปตามคุณภาพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เริ่มต้นเนี่ยนะผมตีเป็นเลขกลมๆให้เฉลี่ยกล้องสำหรับเริ่มต้นไลฟ์เนี่ยก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับเอาไว้กลางๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสำหรับเริ่มต้นไลฟ์นั่นเองนะฮะราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะฮะสำหรับการไลฟ์แบบเริ่มต้นนะฮะนั่นก็คือ Capture Card นะครับ Capture Card เนี่ยต้องบอกหน้าที่ของเขาก่อนนะครับ Capture Card มีหน้าที่แปลงสัญญาณภาพและเสียงนะครับจากกล้อง ดึงภาพจากกล้องนะฮะและเสียงเนี่ยจากกล้องนะผ่าน Capture Card ตัวกลางนะครับ และส่งสัญญาณภาพและเสียงเนี่ยมาที่คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง Capture Card เนี่ยมีหน้าที่สำคัญนะครับเพราะว่าดึงภาพดีไม่ดีภาพที่ได้จากกล้องสวยๆเนี่ยถ้าดึงมาไม่ดีนะครับ คุณภาพที่ส่งออกไปที่คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ไม่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Capture Card เนี่ยก็เลยมีคุณสมบัติที่ดีนะฮะ มีราคาสูงนิดนึงนะฮะ เฉลี่ยของผมนะฮะราคาจะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่งเป็น Capture Card แบบดี แล้วก็รองรับการใช้งานระยะยาวได้นะครับ ก็ที่แนะนำเลยก็จะมี Advanced Photo System นะฮะ ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะ ไม่มีช่อง Output นะฮะ เวลาที่เราอยากต่อดูกับทีวีเนี่ยช่องนี้ไม่มีต้องไปซอสที่คอมพิวเตอร์เอานะครับ ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะก็จะเป็นของ AVerMedia นะฮะก็จะเป็น Capture Card นะครับที่รองรับการใช้งานค่อนข้างครบนะฮะแล้วก็สีสันเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆนะมีช่อง Input มีช่อง Output เสียบดูทีวีได้เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น Capture Card ที่รองรับการใช้งานที่ง่ายและก็ดีด้วยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สามนะฮะนั่นก็คือไฟต่อเนื่องนะฮะหรือว่าไฟสตูดิโอนั่นเองนะครับ ไฟเนี่ยต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะฮะถ้าคุณคิดว่าเราจะไลฟ์เนี่ยแล้วใช้ไฟแบบธรรมดาได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่ผมจะมีตัวอย่างให้อยู่เพจเพจหนึ่งละกันนะครับ ต้องบอกว่ามีกล้องที่มีคุณภาพดีเลยนะ แต่ว่าใช้ไฟหลักร้อยนะครับ หลักร้อยบาทนะครับ มีอยู่ขนาบสองข้าง เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วไปถามคนที่บอกว่าใช้ไฟอะไรก็ได้ไลฟ์นะครับ สรุปสุดท้ายนะฮะ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อันนี้คือก่อนที่ใช้ไฟ พอใช้ไฟที่ดีครับ ภาพก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณใช้ไฟดี ภาพที่ได้ก็ดีด้วยเช่นกันนะครับ และก็ทำให้ ทั่วห้องของเราเนี่ยดูสว่างแล้วก็ดูไม่มืดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าร้านของเราถ้ามันดูมืดๆอึมครึมเนี่ยคนก็ไม่อยากเข้ามาดู แต่ถ้าร้านไหนสว่างสีสวย คนก็อยากเข้ามาดูนะครับ และที่สำคัญถ้าคุณใช้ไฟดีเนี่ยสีผิวคุณก็จะสวย และที่สำคัญนะฮะช่วยถนอมสายตาของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการไลฟ์นะฮะโดยใช้ไฟที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้ภาพหรือว่าร้านของเราเนี่ยสวยขึ้นด้วยนะครับ สิ่งที่ผมไฟที่ผมจะแนะนำโดยส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็น Night Photo Beauty Set นะครับ จะได้ไฟบอลลูนสองดวงนะฮะ อยู่ซ้ายด้านหนึ่งขวาด้านหนึ่งนะฮะ หรือว่าเราจะวางตามจุดที่เหมาะสมนะฮะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของห้อง หรือว่าสถานที่แต่ละสถานที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ก็ใช้ถึงสี่ดวง บางที่ก็ใช้ถึงห้าดวงนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานที่นั้นๆด้วยว่าแสงแต่ละจุดเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญนะฮะ ไฟเนี่ยคุณจะมีอย่างน้อยนะฮะสักสองดวงนะเพื่อที่จะเอาไว้ส่องสว่างซ้ายขวาแสงและเงาให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ Night Photo Beauty Set นะฮะเฉลี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับไฟนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นที่สี่นะฮะสำหรับการไลฟ์นะฮะนั่นก็คือตัวนี้เอ่ยไมโครโฟนนะครับตัวนี้เลยนะครับไมโครโฟนนะฮะไมโครโฟนก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการไลฟ์นะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีแบบ shotgun หรือว่า wireless นะครับที่ผมติดอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็น wireless นะครับคือเป็นระบบไร้สายนั่นเองนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคนก็จะนิยมใช้นะครับนิยมใช้กันหลายๆยี่ห้อเนี่ยก็จะมีของ Saramonic B-Link ห้าร้อย Pro นะฮะ บี ทู บี วัน นะครับของ Rode Wireless Go ทู นะฮะก็จะเป็น ไมค์ Wireless นะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็จะเป็นของ ดี เจ ไอ Microphone Wireless นั่นเองนะครับที่ส่งสัญญาณไร้สายเหมือนกันนะครับ ไมค์ Wireless เนี่ยก็จะมีหน้าที่ช่วยในการไลฟ์ของเราเนี่ยให้เสียงเนี่ยได้รับความสม่ำเสมอเพราะว่าไมค์กับปากของเราเนี่ยอยู่บริเวณประมาณนี้เพราะฉะนั้นเสียงที่เข้าไปที่ไมค์เนี่ยก็จะได้รับความสม่ำเสมอไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหนก็ตามนะฮะระยะระยะทำการโดยส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรนะครับแบบไม่มีอะไรกั้นนะครับเพราะฉะนั้นไมค์เนี่ยก็จำเป็นสำหรับการไลฟ์นะครับที่ติดอยู่กับผมนี้ก็จะเป็นของ Saramonic นะฮะก็จะมีชุด บี หนึ่ง บี สอง นะฮะ บี สอง ก็จะมีไมค์สองตัว บี หนึ่ง ก็จะมีไมค์ตัวเดียวนะครับราคาเฉลี่ยของไมค์ wireless เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอาไปไลฟ์แต่ถ้าใครอยากใช้ไมค์แค่ตัวเดียวนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นที่ห้านะครับนั่นก็คือขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับหลายๆครั้งนะฮะที่ผมไปบ้านลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีขาตั้งกล้องนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ขาตั้งกล้องเหล่านั้นเนี่ยมักจะไม่ได้คุณภาพนะครับและสามารถใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราดูในเว็บไซต์เนี่ยราคา ห้าร้อย หกร้อย เนี่ยก็สามารถตั้งได้แล้วนะครับแต่อันนั้นคือไม่ผิดนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ผมแนะนำให้ลูกค้าใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นหัวบอลนะครับเพราะว่าเวลาปรับมุมมองปรับทิศทาง มันปรับได้ง่ายมากๆนะครับและหัว ball head เนี่ยเป็นขาตั้งที่รองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับขาตั้งกล้องนะฮะตามสูตรของการใช้งานขาตั้งเลยนะครับควรจะมีการรองรับน้ำหนักของกล้องหรือว่าสินค้าเนี่ยได้มากถึงสามเท่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นกล้องของผมนะฮะน้ำหนักอยู่ที่สองกิโลนะฮะสามเท่าควรจะเป็นรองรับได้สูงสุดถึงหกกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะใช้กล้องขาตั้งกล้องดีๆนะฮะเพราะว่าถ้าขาตั้งกล้องของคุณไม่ได้คุณภาพกล้องของเราเนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่น นะครับสมมุติว่าถ้ามันมีการพลาดนะฮะตกล้มหรือหลุดไปเนี่ย สามหมื่น บาทของคุณก็หายไปวับกับตานะครับไปพร้อมกับขาตั้งกล้องที่ไม่ได้คุณภาพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมไปเซตไลฟ์ที่บ้านลูกค้าเนี่ยผมพูดได้เลยนะขาตั้งกล้องที่ผมแนะนำเนี่ยราคาไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทและใช้เป็นอุปกรณ์ดีทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งแต่หลายๆคนมองข้ามนั่นเองนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นที่หกนะฮะนั่นก็คือแบตเตอรี่ dummy นั่นเองนะครับในการไลฟ์ของเราเนี่ยถ้าคุณอยากไลฟ์ให้ได้นาน สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะครับคุณต้องมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าแบตเตอรี่ dummy หรือ ดี ซี Cooper นะฮะหรือถ้าเป็นอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าแบตกระสือนั่นเองนะครับสามารถใช้การไลฟ์เนี่ยใช้ในการไลฟ์นะฮะสูงสุดได้ถึง แปด ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากไลฟ์นานๆคุณต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับซึ่ง dummy เนี่ยก็จะมีราคาตั้งแต่ เจ็ดร้อย แปดร้อย นะฮะไปจนถึงหลักพันนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับกล้องรุ่นนั้นๆด้วยนะครับและอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมีคุณภาพแค่ไหนนะครับซึ่งมีขายตามร้านกล้องชั้นนำทั่วไปนะครับอุปกรณ์ที่ทำให้ไลฟ์ยาวๆนั่นก็คือแบตเตอรี่ dummy นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่เจ็ดนะฮะนั่นก็คือตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าตัวคอมพิวเตอร์หรือ MacBook นะครับ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่มีนะครับต้องบอกว่าคอมที่ควรจะใช้นะสเปคอย่างน้อยก็คือจะเป็น ไอ ห้า นะครับ Gen สิบ นะครับหรือ Ryzen ห้า Gen สิบ เหมือนกันนะครับหรือควรจะมีการ์ดจอไปด้วยนะครับอย่างเช่น ซี พี ยู อ่า NVIDIA นะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับหรือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ควรจะใช้งานที่ไลฟ์ได้นะครับเฉลี่ยราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าใครมีอุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วนะฮะก็คงตัดงบประมาณตรงนี้ออกไปนะครับก็จะเหลือแค่ตัวกล้องและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีก็เตรียมงบประมาณไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับการไลฟ์นะฮะสำหรับโน้ตบุ๊กก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทนั่นเองนะครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะเจ็ดชิ้นนะครับเจ็ดชิ้นนะต้องบอกว่าเจ็ดชิ้นนะครับสำหรับการไลฟ์แบบเริ่มต้นนะฮะถ้าใครมีอุปกรณ์ชิ้นไหนแล้วเนี่ยก็สามารถคัดออกได้นะครับเดี๋ยวผมจะรวมคร่าวๆให้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยอุปกรณ์ก็อาจจะมีการ ตัดออกได้บ้างเป็นบางอย่างนะครับเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับลักษณะงานของเราและก็งบประมาณเพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นไลฟ์เนี่ยคุณก็ควรมีงบอย่างน้อย ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะครับเพื่อที่จะได้อุปกรณ์ที่ดีและก็ทำงานได้ระยะยาว ส่วนถ้าใครยังไม่มีคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทโดยประมาณนะครับก็ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เริ่มไลฟ์นะฮะอยากได้ภาพดีๆอยากได้ภาพสวยๆคุณก็ใช้งบประมาณนี้นะครับสำหรับการเริ่มต้น ลงทุนครั้งเดียวคุณสามารถหาเงินได้อีกมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ